สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิมีวิธีกำจัดยุง ยุงมันหลาย มันเป็นหน้าฝนแล้วเนาะ ถ้าแบบเฮาจุดเอามันก็สิเหม็นพี่น้อง ถ้าเฮ็ดแบบได้ยากันยุงมา เฮาก็สิแกะแกะแช่น้ำจักขดหนึ่ง แช่ประมาณ 5 นาที แล้วเฮาก็รินน้ำถิ่ม แล้วเฮาก็สิใส่น้ำส้มสายชูนี่พี่น้อง ใส่น้ำส้มสายชูนี่เข้าไป เอาให้ท่วมกับยากันยุง แล้วก็ไปวางไว้ตามจุดต่างๆ ที่มันมืดๆ โต๊ะกินข้าว ข้างตู้เสื้อผ้า ใต้ราวผ้าเฮาจั่งซี้ ถ้าการจุดมันสิเหม็นพี่น้อง อันนี้สิแพ้ อันนี้สำบายค่ะ แต่ว่ายุงสิหนี เพราะว่ายุงมันบ่มักกลิ่นยากันยุงอยู่แล้วจ้า แล้วก็บ่มักน้ำส้มสายชูอยู่แล้ว เพราะว่ากลิ่นของเขามันฉุน นี่แหละค่ะ วิธีไล่ยุงแบบง่ายๆ จ้ะพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ